มาเล่นสไลเดอร์
ไปไป โอ้ยังไม่รู้เลยจะเล่นยังไงโหคล่องเลยอ่ะ
ทำไมของหนูไม่ค่อยลื่นอ่ะ ทำไมหนูไม่ลื่นอยู่คน
แค่นี้แหละ
หน้าตาจริงจัง
โยนไหมโยนไหม
จริงจังเวอร์
จริงจัง
จริงจังเวอร์โอ้ย อีกคนนึงนั่งไปอีกคนนึงนอนไป จริงจังเวอร์
ป๊าป๊าหนูทำเข้าไปแล้วนะรอบหนึ่ง
อะไรอ่ะมันเข้าไป
เย็นๆอย่า ใจเย็นเย็น
เนี่ยรู้ไหมเราไม่ควรไปเล่นเสียเงินที่แบบ ลุ้นรางวัลแล้วได้ของตุ๊กตาไม่ควรเลย
เพราะว่า
เพราะปลาไม่แม่นเลย
เพราะรู้ว่าไม่เคยได้ โอ้ย
ดู
อ๋อนี่เข้าเลยไหม
เนี่ยหนูก็เข้าแล้ว
ไม่ต้องแรงต้องแบบ
โอ้โห ไปเลยนอนลงนะนอนลงนะนอน ทำไมเขากระเด้ง
หัวปลาไม่แรงอ่ะลูก
อันนี้มันไม่ลื่นอ่ะ
เอาถอย
ทำไมลงสองคน เอาหน้าลงเลย
ไม่เอาแล้วอันนี้มันไม่ลื่น โอ้
ลงอันทะเล